แฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง
อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
สวรรค์น้ำเขา
เอิญคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห่
เจ้าต้องเดินหน้าหน้าตาวันล้อมวันหลังเขาวังใจน้องมันแค่บางบ่ตุงเงินก็ไหวเหมือนกันเล็กแหวง เงินให้บ่หน้าหน้าตาบ่ท้อนวันหลังบ่ใหญ่มองไม่มียังเห็นเราแต่คือเก่าผู้ป้องผู้เก่ามาแบ่ง
มือแรกนี่ละก็สิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าตัวซอดแดงเธอน่าจังเป็นแสลงใจ จะสิ่งมีแห้งจะแต่มีเฮียหรือไม่ใจแต่คือสวรรค์ลำไหลเอิญอายแน่เด้อยามเธอมีแห้ง
คิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง
อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นั่งเขา
เหมือนภาคควรกะละแมเนาะ
เอิญคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห้ง ตอนนี้พี่สาวที่ถือกล้องอยู่
ทำไมฮะ
มีท้านักร้องด้วย
ท้าว่า
มานี่มานี่มานี่
ถ้าลงไปต้มยำหมดร้านเลยนะครับ
บอกบอกเลยลงไปนี่ขึ้นมาไม่มีมือเปล่านะฮะ
เอาอะไรมาด้วย
เอาของที่พี่เขาขายเหรอ
คิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง
อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
สวรรค์น้ำเขา
เอิญคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห้ง
เจ้าบอกเงินหน้าหน้าตาวันล้อวันหลังเขาวังใจน้องมันแค่บางบอกถึงเงินก็ปวดมันกันเล็กแหวง เงินให้บ่หน้าหน้าตาบ่ผ่านวันหลังบ่ใหญ่บ่ไม่มีอยากเห็นเราใจเกินกับผู้บอกผู้เขามาแต่ง
มือแรกนี่ละเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับตับตัวก็แจ้งคืนและจะแม่แสลงใจ จะที่มีแห้งจะแดงมีเดียหรือไม่ได้ได้ขึ้นสวรรค์ลำไหลเอิญไอแน่เด้อยามเธอมีแห้ง
คิดฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดผัวเก่า
ยังไง
ที่เคยกอดเศร้ากอดแลง
อาเอิญอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
สวรรค์น้ำเขา
เอิญคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห้ง
เอิญนิกตั้มเบาๆ
ยังไง
แน่เธอยามเธอมีแ
ใครบอกขอนแก่นหนาว
ทำไมฮะ
ร้อนมากเลย
ที่ได้เขาติดต่องานไว้อยู่ต่างประเทศ ใช่ไหมอ่านไลน์ผิด นึกว่าไปทั่วโลกเฮ้ย เพลงนี้ขออนุญาตเอาใจชาวต่างชาติกันบ้างละกันนะฮะ
ฮัลโหล
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
จุงเบียนซัว ภาษาภาษาเขมรไง
เหรอ
จุงเบียนซัวแปลว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มิงกะลาบา
เกิดมาเทียมมันนึกอยากรอมันพาปะปายากน้ำมันเดือนกันเลยจากทุกกีทาอ้อยจนปากตืออ้อยเบี่ยมกันนึกกือแต่โลสี
วัยรุ่นปรอสไนนะสมัยชอบใครเป็นมอเตอร์ไซค์
เสียงอะไร
เมียตอจูเป็นเมียตอจีปักตัวเรือคะเนดองเป็นเนียนน้องชา
สาไลโบนอยู่อยู่มันจีพาเวียนตรงตามตราตามตราขาเราอยู่ชูเตียงน้ำแสลงผู้แสลงเขา เจ็บดมกระบองดาวโคมาหนึ่งโคมาเนี่ย
เขาบอกวัยรุ่นเขาขี่มอไซค์
จริงเหรอ โอ้โหมึงรุ่นอะไรวะ
ภูเขาไฟ
มอไซค์วิบาก
ไม่เสือภูเขาแหม พี่สาวยิ้มได้นะ
ได้ เกิดมาเทียมมันนึกอยากรอมันพาปะปายากน้ำมันเตือนกันเลยจากตัวกีชาอ้อยจนปากจืดอ้อยเบี่ยมกันนึกถึงแต่โลสี
วัยรุ่นรอไซค์ละสมัยชอบใครเป็นมอเตอร์ไซค์ที่รัวแต่คะเนียเป็นเมียต่อจูเป็นเมียต่อชีปักตัวเรือคะเนียน้องไม่เนียนน้องชา
สไลด์ต้น อยู่มันจีพาเวียนตกตามสลาตามสลาขาเราอยู่จูเตียงตาเสลชูเสลเขาเจ็บดมกระบองดาวโคมาหนึ่งโคมาเนี่ย บอกพี่สาวด้วย
ทำไมฮะ
เพลงนี้ขออย่าขอซ้ำนะฮะ
ทำไมร้องซ้ำไม่ได้อะ
เธอร้องไม่เหมือนเดิม
นึกว่าติดลิขสิทธิ์แหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทักทายสมาชิกใหม่กันด้วยแล้วกันครับเรียนเชิญกันเลยจ้า ยาวไปยาวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงนี้แม่ค้าไม่โยกไม่ได้แล้วนะ
ไม่โยกไม่เคือง
ยายแลมมาแล้วนะยายแลมมาแล้วนะ
ไปไปไป
ปวดปวดยั่วยั่วพี่สาวด้านหลังโยกไปฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชูมือนี่ขอความช่วยเหลือเยอะ ยายแลมมีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปยังไงอายุแกได้ไหวจะพอดี พอทุ่มมาตรงแล้วแต่งองค์เยืองกายแล้วชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวพัดพัดมายามราตรีเย็นลำโซพีก็ออกมาที่แท่นรำเฮ้ย
ชีวิตเย็นลำนานา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงอ้อมนำ
ยังไงสิ
ฟังเราความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บนำมาหลายปี พอทุกข์คือต้องมายืนละเลงอะไรลำทำเพลงด้วยจังหวะดีดี
เฮ้ย
อยากยายละสายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะคืนละที่จะตา
ขออนุญาตอวยพรให้กับพ่อค้าแม่ขาย
อ่ะฮะ
โอ้ ให้ใหญ่ให้ยาวให้ใหญ่ให้ยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่สาวผมเบอร์แล้ว
อะไรใหญ่อะไรยาว
หน้าที่การงานยิ่งใหญ่
อะไรยาว
อายุยืนยาวครับ
อ๋อสาธุครับพี่
ขายเหล็กขายเล
นี่ยกพวงอะไรขึ้นมาครับพี่
โอ้โหคุณเชียงเหรอ เมื่อกี้ดีนะถ้าเกิดโผล่มาแต่หัวนึกว่ากระสือ
ประทานโทษ
ฮะ
คุณเชียงหรือพวงมาลัยฮะ
ยาวมาก เฮ้ย ถ้าสีเหลืองนึกว่าไหว้ศาลแล้วเนี่ย
เราเหลือง
บัดนี้แลมเป็นเฮา
โอ้ยคันเลย
ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเป้ารังมีลูกคอยนั่งหลับอาจวีเอาใจ
เป็นอาชีพที่ต้องใช้กล้าโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้
โย่
มาตัดแต่งงานแก้วแล้วสะใจถ้าจะดูต่อไปที่พัทยาพาโท
ไม่ต้องไปถึงพัทยาพัทพงแล้ว
ทำไมฮะ
วันนี้เราขนความอร่อยมาอยู่ที่นี่แล้วเซ็นทรัลขอนแก่นนะฮะ
อร่อยทุกร้าน
จัดแต่ร้านเด็ดคัดกันมาเลย
นี่ว่าอาหารอร่อยแล้วนะ
ทำไมฮะ
แม่ค้าแซ่บกว่าอาหาร
โอ้โหว่าไป ทักทายด้านสองด้านสามชั้นสี่ชั้นห้ากันด้วย
โอ้โหอยู่กันสูงจังเลย
เฮ้ยนี่แหละเนาะเขาเรียกว่าคนคนละระดับเนาะ
ชั้นสูง
บัดนี้แลมแก่แล้ว
แต่เรา
ผมยาวสีขาวเข้าจัง
หุยหุย
หมดเรี่ยวแรงเป้ารังไม่โลกคอยนั่งละพัดเวเอาใจ
ที่ที่ต้องใช้กล้าโชว์ว่าตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาตัดแต่งงานแก้วแล้วสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาบ้านผม
โอ้โห สุดยอด ยก อันนี้แค่ครึ่งทางนะพี่นะ เหนื่อยหรือยังฮะ ยังเนาะโอเคครับผมไปกันยาวๆเลยวันนี้ ขอบคุณเสียงปรบมือที่กำลังจะดังขึ้นด้วยนะฮะ
ขอบพระคุณครับ
โอ้โหวันนี้เขาบอกของอร่อยเยอะไม่รู้มีหน่อไม้หรือเปล่าไปหาหน่อไม้กันบ้าง
หน่อไม้ ไม่มีเหรอแม่
กลุ่มอีสานกลางมีหน่อไม้ป่ะเนาะ
ยกตัวสองแรง
โย
แย่งตายกันเป้า
อ่าฮะ
อาลงเพลงเจ้าสู้เจ้าสู้แหละ
จากเอาเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้เอามาเอามาโมกมาส่งบาง
อยากไปสวนเต้าไปลงทงลงทางเปิดละไปละน้ำทำแผล
อย่าลืมเด้อกาตาเสียงไม่เป็นคนไม่แต่งบากน้องแดงมันอาจจะเกิดอยู่ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดวันนี้เด็กเยอะเบาๆ
เบาๆ
ทางงัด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 
งานเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยทางงัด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 งัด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  เฮ้ เฮ้ ฮ่า
ยอดว่าหาเจ้าแห่งที่ให้แสดงจังได้ที่ไอ้จนไปหาดอกไม้พอได้ไกลได้แย่
ฮัลโหล เอาหาบ่แม่ไพ่ชอหน้าบ่ลองแต่หาไกลกันเอาบ่แม่ทางไปไปหาน้องใหม่น้ำมาให้แน่
ยังไงเฮ้ย
จื้อคำแพง
เซ
เอาไปไหนแล้วร้านค้า
มึงวนให้ครบรอบ
ลืมไปต้องวนให้ครบรอบ
เขาอยู่ที่เดิม
มันเหนื่อยตั้งแต่ครึ่งเดียว
เราหมุนไม่ครบรอบเอง อยากที่ชวนเจ้าไปลงทงลงทางเตยละไปละตาทำแผลบ้า
เอาอย่าลืมเด้อกาตาเตรียมให้เวทวันเวทแดงฝากน้องแน่มันอาจจะเนิดอยู่ปวดเข่าแล้วเกิน
ทำไมอ่ะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งพอดีหาหน่อไม้แล้วมันปวดเข่า
โอเค ทางงาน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 ไหนฟังงานเรียบร้อย
มึงดูทีมงานน้องตูดไปอยู่
ยอดมาหาเจ้าให้ที่ให้แสดงจังได้ที่ไอ้จะไปหาดอกไม้เพราะไม่ไกลได้แย่
หาบ่เมไทยทอหน้าบ่ล้อแต่หาไกลกันเจ้าบ่เมทางไปไปหาหน่อไม้น้ำไม้แน่ เด้อคำแพ้
ขอดูเอวตากล้องหน่อยฮะ
ทั้ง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 
ตากล้องจ่ายหน่อยฮะ
ทั้ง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  ราชาต้มยำโยกไว้ทั้ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สู้เขาสู้เขา
แจ่วฮ้อนสูตรโบราณยังไงสู้เขาไหม
เป็นการประชันระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
ไอติมน้ำผึ้งโยกไว้ไอติมน้ำผึ้งทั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 ้งสารคามโยกไว้สารคาม
โอ้โห
ร้อยเอ็ดยังไงร้อยเอ็ดยังไง
สู้เขาสู้เขา
เงิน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 
โอ้โหเสียงประมือกระหึ่มเชียว
เดี๋ยวนะ
ฮะ
ใครเลี้ยงงูเห่าบนเวทีเนี่ย
อ๋อ
เสียงฟ้อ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 
ไม่ใช่งูเห่าฮะ
เสียงอะไรฮะ
เราหอบเองฮะ
โอ้โหหอบด้วย
ฮะ
ทักทายด้านหลังกันด้วยนะครับ
ประธานโทษนะ
อ่าฮะ
ใครเอาน้ำมาสาด
ยังไม่สงกรานต์เลยเนี่ยโอ้โห
แฉะเชียว
มันบ่งบอกถึงอายุเลย
ทำไมฮะ
แก่แล้ว นะครับ
บอกพี่ชายด้วย
ทำไมฮะ
ถ่ายรูปนี่
ครับผม
จุดธูปหรือยังครับ
อันนี้นักร้องไม่ใช่กุมารทองนะฮะ
ไม่จุดถ่ายไม่ติดนะครับทักทายทุกร้านเลยแล้วกันนะครับผมอยู่กับตั้มหนิงซุปตาแล้วกันนะฮะ
เมื่อกี้มีน้องๆ
ครับ
มาต่อว่าอยู่ตรงบันไดเลื่อน
ทำไมฮะ
เขาบอกหนูมารอตั้งแต่บ่ายสองทำไมพี่มาสี่โมง
อ๋อ
พอดี
ทำไมฮะ
เราจะมาถึงตรงแยกเนี่ยที่จะมาถึงเซ็นทรัลเนี่ย
ครับ
แล้วมาไม่ถูก
อ่าฮะ
จอดถามบอกเอ้ยเซ็นทรัลขอนแก่นไปทางไหน
ดีนะมีคนช่วยบอกทาง
มีผู้หญิงสวยๆผมยาวๆอยู่สองคน
อ่ะเดี๋ยวคนนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่
อ๋อไม่ใช่
ใส่ผ้าถุงด้วย
อ๋อใส่ผ้าถุงแขนยาวอ่ะ
เราก็จอดถามเต็มที่เลย
ถามว่า
เซ็นทรัลขอนแก่นไปทางไหนจ้าคนสวย
อ่าคนสวยตอบว่าอะไรฮะ
ไม่เลอะเพื่อมาอยู่ด้วยต่อสาวา
เนี่ยแล้วไปส่งเก่งซะด้วย
อ่ะสุ่มเจอต่างชาติซะเลย
คนขอนแก่นเยอะแยะไม่ไม่ถามฮะ
ตอนแรกก็คิดเฮ้ยญี่ปุ่นหรือเปล่าดูแปลกๆทำไมฮะ
วันนี้ ต้องบอกบรรดาพ่อค้าแม่ค้านิดหนึ่งฮะ
ครับผม
ใครอยากให้เรา present ร้านไหนฮะ
อ่ะฮะ
รบกวนเอามาให้เราหน้าเวทีด้วยนะฮะ
ไม่อร่อยก็บอกอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยเพราะวันนี้เขาคัดร้านอร่อยมาแล้ว
ครับ
ครับผมนะเรียนเชิญกันได้นะครับข้างบนเป็นไงฮะสบายดีไหมครับ
สบายดีเนาะ
สบายดีนะ
โอเคเนาะ
อุ๊ยคุณแม่ยิ้มหวานมาก
มองเห็นได้ไงวะ
นิ่งยิ้มนี่
อ๋อ
ยิ้มอย่างนี้เดี๋ยวเจอเนื้อคู่แน่ๆ
จริงเหรอ
อ่า คุณแม่อยากได้แฟนเป็นนักร้องไหมฮะ
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาแม่ไม่เอาอ่ะ
แม่เขาเลือกด้วยเป็นไง
แม่ cancel ครับผมอ่ะในช่วงนี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดและกลุ่มจังหวัดนะครับอีสานกลางครับวันนี้ที่มานะจัดสรรของอร่อยกันมาไว้ที่นี่แล้ว
ครับ ครับผม วันนี้เดินทางมาไกลพอสมควรกับเราฮะ
อ่ะฮะ เรามาจากไหนเนี่ย
ต้องเอาปฐมฮะ
เพิ่งลงเครื่องเมื่อวันซืนคุณแม่
เครื่องบินเนาะ
เครื่องดูดฝุ่นคุณแม่ขี่มาเลยมันไกลมาก
มายังไงวะไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ฮะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ครับเอาใจมากันบ้าง
ครับผม
นะฮะอ่ะไปในช่วงนี้จ้า เขาบอกวันนี้สาวขอนแก่นสาวร้อยเอ็ดสาวโซนอีสานกลางสวยขยี้ใจมากคุณแม่จ๋าเฮ้ย
สวย
ขยี้ใจสาวแม่ห้างดังมาลูกดีนั่งก่อนนั่งก่อนส่งกระใสก็เกินบ้าสวยเหลือเกินให้อยากให้ชิน แม่จะเอาสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดนะประมูลได้ใด
อาสวดทรง
ยังไง
องค์เอวอาลานงานสร้างมาอีเว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะนองวาสนาของไอ้นันนาได้ไหมคนดีสิมีบุญบอกนอนตานี้สิได้บายสีสู่ควันรับนา
โอ้โหใจหายแวบเลยใบสี หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยานี ยกขวายกขวามา หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงจะเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยังไง
ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม อภิก็ขอสัญญาจะลาแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี
เป็นการปรุงอาหารแบบประกอบดนตรีไปด้วย
ครับผม
เฮ้ยมีความสุขครับวันนี้
นี่แหละอาหารถึงอร่อย
เขาเรียกว่าร้านค้าอารมณ์ดี
ครับผม
คนขายก็อารมณ์ดีคนซื้อก็อารมณ์ดีจ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มา หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายีคุณแม่ระวังนิ้วด้วยนะฮะ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงจะเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสิว่าเอาบุญเธอ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี โยโยมา หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครองยังไง ถึงจะเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดสิว่าเอาบุญ
โย ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม
ได้จ้า
อภีจะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี
ยุติการเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมีย น้ำไม่ยอดยายี เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ในงานเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกลางนะครับเรียนเชิญกันเลยนะฮะได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับผมมากันเลย คุณแม่ถ่ายรูปเก๊กหน่อย คุณแม่บอกเอาไปลงบลูทูธ
ยูทูบ
ยังไม่เหนื่อยไปกันต่อแล้วกันนะครับจัดเอาใจวัยรุ่นกันในช่วงหนึ่งครับผมครบซ้อนครบซ้อนครับ วันนี้ไม่รู้มีพี่บ่าวสาวนุ้ยหรือเปล่านะฮะ
พี่บ่าวพี่บ่าว
เฮ้ เฮ้ย เฮ้ เฮ้ จับมือน้องจับมือด้วยโอเคหนีเลย กินน้องต้องเธอ ชวนฝันนั้นเห็นแล้วมีพลัง หวั่นไหว
ขอบคุณครับ
รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป ไอ้เด็กใจคงต้องจากลา
ก็รู้ว่าอีกไม่นาน
อีฟ้าบ้า
ลา
มันไหนอีฟ้า
ก็แค่ลงมาพาเธอลงเข้ามา อีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป
เธอจะคงสอนอ่อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำใต้เขาและจะไม่เอาไม่เธอไม่เธอต้องหนักใจ
ก็ไม่ต้องมาทักมาให้งานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะพอหัวใจแล้วก็พร้อมจะหลับตาเธอจะคงสอน
เราจะเรียกเขาคุณพี่เราจะเรียกชื่อร้านดี
ทำไมฮะ
อีฟ้าขอบคุณนะ
อีฟ้าคือชื่อร้าน
ชื่อร้าน
อ๋อ หอมฟุ้งเชียวมะพร้าว
เขาเรียกสวยแล้วมีน้ำใจ กินท้องเจ้าเจออยู่อยู่ ชวนฝัน เห็นแล้วมีพลัง
มีพลังเลย
บ้าบินเนี่ย ดูว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกไม่เกินใจแล้วต้องต้องจากลา
ก็รู้ว่าอีกไม่นานลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีกห้านาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป
เธอจะคงสอนอ่อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตายเขาและจะไม่เอาไม่ทำให้เธอต้องหนักใจ
ก็ไม่ต้องมาทักมาใครงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะพอหัวใจแล้วก็พร้อมจะหลับตา
คือเธอจะคงสอนอ่อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำตายเขาและจะไม่เขาไม่ต้องไม่เธอต้องหนักใจ
ก็ไม่ต้องมาทักมาใครเลยงานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร จะพอหัวใจและพร้อมจะหลับตาเธอจะคงสอน
สอนสองได้อย่าสอนสามนะ
ทำไมฮะ
ตำรวจจับนะ
จริงเหรอ
เขียนใบสั่งแน่ซ้อนสาม
ขอบคุณบ้าบินอร่อยๆจากร้านอีฟ้าด้วยฮะ
ขอบคุณพี่ฟ้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจัดเพลงให้พี่ฟ้าแล้ว
จริงเหรอ
จะบอกฟ้าล่อนฟ้าล่อนเลย
ไป
เออเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งก่อน
มา ไปงานไปงานเอลดีซะด้วย
วันนี้ไม่รู้ที่เซ็นทรัลขอนแก่นมีบุษบาหรือเปล่านะฮะ คือส่งกลิ่นหอมหวนกลั่นจวนใจอาแต่กิ่งการใบชานแรกลงอาเพดอกสีแดงดาชวนชมล้อมันแรงมาดมทั่วทั้งป่า
บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเป็นสาวเป้าไม่พอ
ใครใครก็อยากจะลิ้มลอง
บุษบาตัวโตสวยเกินใคร
อยากช่วยเลย ใครก็เด่นนะใครก็ตกเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม
ขอเขาชื่นขอเขาชมเธออย่าไปลงงมงายที่เขาแรงว่าละแค่คารมคมคาเขานั้นหวังอย่างเดียว ก็คือร่างกายของเธอโลมา เป็นดังดอกไม้
อาสมกลิ่นเหม็นหืนรันจวนหอหวนอาแตกกิ่งก้านใบชาแรงลมอาเพดอกสีแดงน่าชวนชมโลมันแรงมาดมทั่วทั้ง ป่า บุษบา พี่สาวบอกวันนี้บุษบาไม่มา
มาแต่ใคร
รัตนา
อยู่ไหนน้องรัตนา โยกโยกโยกไปโยกไป
ให้คนเด็กให้คนดกเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิมเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม
ขอเขาถือขอเขาชมอย่าไปลงงมงายที่เขาแรงว่าละแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโลมา เป็นดังดอกไม้
สวัสดีพี่ชายด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
อาสมเป็นห้องหวนกันชวนใจอาแต่กิ่งก้านใบทางแรงลมอาเพลดอกสีแดงน่าชวนชมล้อมาแล้วมาดมทั่วทั้งป่า และนี่คือบุษบาครับผม อ่ะผลงานเพลงนี้ขออนุญาตมอบให้กับนะฮะอีฟ้าบ้าบินแล้วกันนะ แทนคำขอบคุณขนมบ้าบิน
ครับ
ฟ้าล่อนฟ้าล่อนเลย
เคยเจอแต่ฟ้าลั่น
ไม่ใช่มะม่วงแหม
ไม่ใช่มะม่วงกระลวงได้
เฮ้ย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  เพื่อนกันคนนี้และชื่ออีฟ้าหอยใหญ่
หอยใหญ่
หน้าตาสดใสแต่มีหัวใจไปกินเที่ยว ออกเที่ยวที่ไรไม่มีช่างตัวใครควรเดียว เอาแหละที่นี้มันแซ่บตรงเล็กแน่เชียว
ตั้งแต่ไปแรมก็เริ่มตันแรมแต่งแต่งมาบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี้ต้องทำยังไง
ยังไงอ่ะ
หัวตาก็มาคนนี้ก็มาคงไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอีฟ้ามันเป็นยัวแล้วมา
ฝ่าลอนละฝ่าลอนฝ่าลอนเลย ฝ่าลอนละฝ่าลอนฝ่าลอนเลย เต้นก็จะเต้นของก็จะขาย
เป็นไงขายติดขายดี
ฝ่าลอนละฝ่าลอนฝ่าลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่สาวเสื้อชมพูอย่ายอมแพ้นะฮะ
สู้เขาสู้เขา
ร้านอะไรเนาะตาโนนอ่ะยกไหวยกไหวเฮ้ย
ร้านขายรองเท้า
ไม่ใช่
ก็เลยไปแรมก็เลยตันแรมแต่งแต่งมาบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี้ต้องทำยังไง วันตาก็มาคนนี้ก็มาคงไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอีฟ้ามันเป็นยัวแล้วอ่ะไป
เมลอนละเมลอนเมลอนเลย
ร้อนไหวร้อนไหวร้อนไหว
คุณแม่ละเมลอนเมลอนเลย
ร้อนไหวร้อนไหวร้อนไหว
เมลอนละละเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนละเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ อย่าไป
ฝั่งขวามือให้ความร่วมมือแล้ว
เหลือแต่ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายนี่มารอบริจาคเลือดหรือเปล่าทำไมอยู่กันนิ่งเลย
โอ้
พี่สาวว่า
ยอดชูเส้นไปแรมก็เลยตันแรมแต่งแต่งมาบอกคนนี้อยากได้แฟน
เรื่องนี้ต้องทำยังไงอ่ะ
คนตาก็มาคนนี้ก็มาก็ไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้วมา
เมลอนละเมลอนเมลอนเลยโอ้โหเอวดีด้วยเมลอนละละเมลอนเมลอนเลย
ร้อนไหวร้อนไหวร้อนไหว
เมลอนละละเมลอนเมลอนเลย เมลอนละละเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ขอบคุณนะฮะ เฮ้เฮ้ ใครลุกขึ้นเต้นวันนี้ขอให้สาวลงไปยี่สิบปีใช่ไหมอ่ะฮะ โอ้โห ขอบพระคุณครับคุณจะร้องก็ได้เรียนเชิญร้องพร้อมๆกัน
ไป ด้านบนสายไปเพื่อนกันหน่อยเร็ว เลิกแล้วค่ะ เอาเลิกจริงๆนะ
เริ่มแล้วกลับบ้านได้แล้วครับ
แม่งง
ครับผมวันนี้กระซอยย้อแย่กันนะครับกับหนิงตั้มซุปตาครับขอฝากคอมเมนต์หน้าเวทีกันไปด้วยในวันนี้
ครับผม
วันนี้ขอขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขอบพระคุณนะจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
แล้วก็นะกลุ่มจังหวัดอีสานกลาง
อ่าฮะ
นะครับวันนี้ของอร่อยกันคับข้างกันเลยทีเดียวท่านที่ได้ยินนะฮะเสียงนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับมานะฮะ รับประทานอาหารกันได้
ได้ฮะเลือกได้ทุกร้านเลยฮะ
จับจ่ายใช้สอยกันได้
ครับผม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณนะครับพี่ๆบันนิตาด้วยนะครับออกกันไนนะครับวันนี้นะครับวันนี้วาจะได้ไม่สุภาพครับเป็นการแสดงหน้าเวทีครับวันนี้หนิงตั้มจากลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขนมบ้าบินด้วย
โอเคค่ะ อย่าเพิ่งรีบไปไหน
ฉันรีบลงไปกินขนม
เดี๋ยวนะ หิวขนมบ้าบิ่นแล้วรีบลงไปเลยโอเค
เนี่ย ได้ขนมแล้วลืมเลยฮะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตยืนตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
โอ้โห ร้อนไหมคะบนนี้
ใครบอกร้อนฮะ
ใช้ได้นะ อันนี้น้ำแร่
น้ำแร่ใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้คุณหนิงคุณตั้มมีโอกาสมาที่ขอนแก่นบ่อยไหมคะ
ครับผม โอ้ก็เป็นประมาณครั้งที่สามได้
ครั้งที่สาม
ครั้งแรกมาถ่าย เอ็ม วี ที่แถวๆเขาสวนกวางฮะ
ค่ะ
ครับผม
อ่า กวางเยอะไหมคะ
ผมยังได้เจอเลย <laughs> เจอแต่ไก่ย่าง
ไม่เจอนะคะ ก็คือ น่าน่าจะมาด้วยกันถูกไหมคะ
ครับผม
ครับ
น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ก็เอ่อปกติแล้วเป็นคนที่ไหนคะ ที่จังหวัดไหนเอ่ยขออนุญาต
อาอยู่นครปฐมครับ
อยู่โอ้เป็นคนภาคโซนภาคกลางเลยนะคะอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วชื่นชอบอาหารอีสานเมนูไหนคะ เอาคนละเมนูห้ามซ้ำกัน
อ่ะ
เขาเป็นไอ้นี่แล้วกันครับส้มตำฮะ
ส้มตำค่ะปูปลาร้าขาดไม่ได้
ปูปลาร้าฮะอ่า แซ่บๆเลยฮะ
นะคะ
ส่วนตั้มชอบเป็นก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจับยวนนะคะ วันนี้มีปากหม้อยวนด้วยอ่านะคะ
อ๋อ อ๋อครับ
ต้องบอกว่างานนี้ก็ต้องเป็นงานเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกลางนะคะสี่จังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดมหาสารคามแล้วก็กาฬสินธุ์นะคะก็ก่อนที่จะจากกันไปอยากให้ฝากผลฝากติดตามผลงานนะคะ
ครับผม
ช่องทางไหนบ้างเชิญค่ะ
ครับฝาก YouTube TikTok นะครับ ชื่อหนิงตั้มซุปตานะครับ ตอนนี้ YouTube กับ TikTok นะมียอด Follow รวมกันนะครับสามล้านสองแสน sub แล้ว
ค่ะ
เข้าไปชมได้มีทั้งคลิปสนุก คลิปร้องเพลงนะครับ เป็นคลิปตลกๆกับคุณแม่ด้วย
นี่
นะครับก็นะฮะ
ก็ ไปติดตามกันได้
ติดตามกันได้ครับ
นะคะโอเคค่ะ เสียงปรบมือให้กับหนิงตั้มซุปตาด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ใครอยากถ่ายภาพนะคะ ก็เชิญด้านหลังเวทีได้เลยนะคะ เผื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามผลงานคุณหนิงคุณตั้มซุปตานะคะ ก็ถ่ายภาพนะคะ ด้านหลังด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะอีกสักครู่เดียวค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ กับสินค้านาทีทองนะคะ เหลืออีกหนึ่งช่วงนะคะ ที่เราจะจัดให้สำหรับทุกท่านนะคะที่อยู่ภายในงานเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกลางค่ะ Central อีสาน Organic Natural and บี ซี จี Fair สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้เราจะเบรกเวทีไว้เพียงครู่เดียวนะคะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงกลับมาเจอกันขอบคุณค่ะ